แบงค์สิบนะครับแลกแสนแล้วก็แต่งหนักจัดเต็มให้ฟรีด้วยซีวิกตอนแรกก็ชั่งใจจะซื้อสดซื้อผ่อนก็อ่ะซื้อสดเลยแล้วกันขี้เกียจเป็นหนี้ชอบลูกค้าอย่างนี้นะครับเข้ามาเยอะๆเห็นใบนี้ไหมครับเห็นใบนี้ครับเมื่อนำมาหาป๊อปนะครับที่จะได้ก้อนนี้ไปแต่เคสนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้เงินสิบบาทนะเราก็ไม่ได้มาแลกแสนครับลูกค้ามาซื้อสดทั้งหมดหกแสนกว่าหกแสนกว่าหกแสนกว่านะครับเหมือนที่บอกครับว่าถ้ากำหกแสนกว่าเนี่ยไปออกใหม่น่าจะได้วันซิตี้แต่มาหาป๊อปอะได้ซีวิกตัวท็อปสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่าไหนบอกบึงกาฬ
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจน
อ๋องั้นน่าจะผิดเคสกี่กิโลครับมาถึงนี่
แปดร้อยโลมั้ง
โอ้โหไปกลับพันหกทำไมถึงไอ้ต้องถามคนนี้ลืมลืมลืมทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่จ๊ะ
รถสวยอยากได้รถสวย
นะ สวยแล้วโดนใจนะก็เหมือนที่บอกนะเพราะถ้าออกใหม่เนี่ยถ้าหกแสนกว่าน่าจะได้แค่ซิตี้ไม่ไม่ใช่ตัวท็อปด้วยนะแต่มาหาปอก็เหมือนที่บอกครับจัดให้ตอนแรกก็ชั่งใจจะซื้อสดซื้อผ่อนนะฮะก็อ่ะซื้อสดเลยแล้วกันขี้เกียจเป็นหนี้ชอบลูกค้าอย่างนี้นะครับเข้ามาเยอะๆก็เป็นไงของตรงของแต่งเขาคิดเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มค่ะ
ก็คือจบเลยนะ
ค่ะ
แบงค์สิบนะครับแลกแสนแล้วก็แต่งหนักจัดเต็มให้ฟรีด้วยโอเคครับขอบคุณมากนะครับนี่ตัวนี้ผมก็ลงแม็กจัดให้นะครับยางใหม่เลยนะให้ดูนะครับลูกค้านี่ให้ดูสภาพเดี๋ยวบอกโอ้โห หกแสนกว่าสภาพเป็นไงกับโปรโมชั่นผมครับแบงค์สิบแลกแสนแต่เคสนี้ไม่ได้ใช้เงินแสนนะฮะหกแสนกว่าเต็มๆไปเลยแล้วก็หกคนแรกที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาแล้วพิมพ์ว่าเซอร์ไพรส์นะครับรับทองอีกหนึ่งเส้นคนแนะนำเอาไปอีกหนึ่งหมื่นออกง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในเดียวและหนึ่งในหกคนที่จองมาคนแรกเลยหรือคอมเมนต์คนแรกรับเสื้อ เอฟ ซี อีกหนึ่งตัวครับโทรมาแล้วที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่หรือ add ไลน์ไปที่ แอท สอง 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 เอ ขอบคุณมากครับ